สรุปเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ นมโคไทยไม่มีคุณภาพจริงหรือ เริ่มต้นนะครับมาจากคลิปของช่องคุณวูดดี้ในรายการ Woody Avenger ครับ เป็นคลิปโปรโมทรายการนะครับ โดยมีแขกรับเชิญเนี่ยเปิดคำถามขึ้นมาว่ารู้ไหมนมของไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ใช่นมแท้นะ แต่เป็นนมผงที่ผสมสารเยอะแยะมากมายนะครับ โดยมีการอ้างถึงประสบการณ์ที่ไม่ดีนะฮะเกี่ยวกับนมไทยซึ่งเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของแขกรับเชิญเนาะ เช่นกินแล้วผื่นขึ้นมีอาการท้องอืดเป็นต้น โดยในคลิปครับมีการพูดถึงนมชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นชนิดที่ชื่อว่า grass-fed นะครับหรือนมที่ได้จากแม่วัวฮะที่เลี้ยงโดยหญ้าเป็นหลักเนี่ยนะครับว่าเป็นนมที่น่าจะมีคุณภาพเหนือกว่านะครับท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยทำไมถึงออกมาโจมตีนมของไทย และดูจะเป็นการโปรโมทนมชนิดที่เป็น grass-fed หรือไม่ โดยภายหลังจากมีกระแสดราม่าคุณวูดดี้ก็ได้ลบคลิปนั้นออก แล้วก็ตัดสินใจที่จะไม่ออกอากาศคลิปเต็มนะครับเพราะเกรงว่าจะมีผลกระทบในวงกว้าง โดยภายหลังครับมีหนึ่งในแขกรับเชิญสมมุติว่าชื่อคุณทีแล้วกันนะครับได้ออกมาโพสต์ขอโทษและชี้แจงว่าไม่ได้มีเจตนาเลยครับที่จะโจมตีนมวัวของไทยแต่อย่างใด อย่างไรก็แล้วแต่ครับภายหลังชาวเน็ตก็มีการไปขุดครับว่าคุณทีเนี่ยนะฮะจริง ๆ แล้วก่อนหน้าได้เป็น brand ambassador เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับนมยี่ห้อหนึ่งนะครับแถมยังไปขุดอีกว่าในโพสต์ก่อนหน้าที่คุณทีเนี่ยนะครับจะไปออกรายการของคุณวูดดี้เนี่ยนะครับได้มีการโพสต์ถึงนมวัวของไทยว่ามีสรรพคุณเนี่ยนะฮะที่ไม่เทียบเท่ากับนมต่างประเทศ เช่น มีการกล่าวอ้างจากประสบการณ์ส่วนตัวว่านมของไทยเนี่ยนะฮะมีลักษณะคาวและจืดเป็นต้นเนี่ยนะฮะทำให้ชาวเน็ตครับเกิดอาการเคลือบแคลงครับว่าสิ่งที่คุณทีออกมาขอโทษเนี่ยนะครับและแจ้งว่าไม่มีเจตนาที่จะโจมตีนมของไทยเนี่ยนะครับจะเป็นเจตนาที่แท้จริงหรือไม่ทำไมถึงขัดกับโพสต์ก่อนหน้านี้นะครับอีกทั้งครับก็มีกระแสเรียกร้องให้แบรนด์นมที่คุณทีเนี่ยนะฮะเป็น brand ambassador ให้เนี่ยนะครับให้ออกมาชี้แจงครับว่ามีความเกี่ยวข้องกับคลิปในรายการคุณวูดดี้ที่เป็นกระแสหรือไม่นะครับโดยที่แบรนด์นมเนี่ยก็ออกมาชี้แจงว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการที่คุณทีซึ่งเป็น brand ambassador ของตัวเองเนี่ยนะครับไปออกและไปพูดในรายการของคุณวูดดี้อย่างนั้นนะครับทีนี้มาสู่ช่วงข้อกฎหมายท้ายคลิปครับเรื่องแรกครับการที่แขกรับเชิญออกมาพูดในทำนองว่าเอ้ยนมโคของไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับไม่ใช่นมโคแท้เป็นนมผสมสารต่างๆเนี่ยนะครับแบบนี้จะเป็นการใส่ความหมิ่นประมาทหรือไม่นะครับก็ต้องตอบว่าการพูดเหมารวมแต่ไม่ได้บอกว่าทุกแบรนด์เนี่ยนะครับเป็นการพูดส่วนใหญ่อย่างเนี้ยไม่ได้มีความจำเพาะเจาะจงถึงแบรนด์ไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็อาจจะมองว่าเป็นการหมิ่นประมาทใส่ความไม่ได้ เพราะขาดองค์ประกอบของคำว่าผู้อื่นนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับหากเป็นการพูดว่าเฮ้ยแบรนด์นมทุกแบรนด์ของไทยเนี่ยนะครับไม่ใช่นมโคแท้แบบนี้อาจจะเข้าข่ายหมิ่นประมาทได้ครับอย่างที่2ครับการที่เจ้าของช่องคือคุณวูดดี้และทีมงานเนี่ยนะครับมีการอัปโหลดคลิปตรงนี้ซึ่งข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดในวงกว้างเนี่ยนะครับแบบนี้จะผิดฐานนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์ได้หรือไม่ครับก็คงต้องตอบว่า หากกรณีนี้คุณวูดดี้นะครับรู้เห็นเป็นใจนะรู้อยู่แล้วว่าข้อมูลมันเป็นเท็จแต่ก็ยังจงใจนำข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยนะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วมันเกิดความเสียหายนะครับกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจเนี่ยแบบนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์เข้าข่ายได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณวูดดี้ไม่ทราบครับเข้าใจว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วต้องการจะให้สังคมเนี่ยนะฮะรับทราบข้อมูลที่ถูกต้องแบบนี้ก็ขาดเจตนาก็อาจจะไม่ผิดฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จตามพรบคอมพิวเตอร์ได้นะครับถ้าชอบการสรุปเรื่องราวดีๆอย่างนี้พร้อมข้อกฎหมายที่น่าสนใจก็ฝากติดตามพี่หมอไว้ด้วยนะครับ